มาฟังกันต่อเลยจ้ะพี่น้อง อี พี เจ็ดเนาะจ้ะว่าหันต่อจาก อี พี หกมาเป็น อี พี เจ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง สาวหนองคายกับไปเฮ็ดในมือมือที่หาแม่นว่าสาวหนองคายว่ากำลังเฮ็ดงานอยู่พอดีพอดีพี่น้อง กำลังลอกลอกหอมได้กล่องหนึงพอดี อ่าเห็นแต่แล่นกันวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันเนาะพี่น้องแล่นอยู่ข้างนอกนะ อ่าผู้เก่าเขาอาจจะฮู้ดี แต่ว่าสาวหนองคายกับหมู่เนาะพี่น้องบ่ฮู้หยังว่าเขาเจ้าแล่นอีหยังซะพี่น้องเขาเจ้าบ่บอกกันเด้จ้ะเขาเจ้าบ่บอกกันเห็นแต่แล่นนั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 ่นแนวอันนี้เนาะ อ่าคนไทยเด้อันคนไทย หกเจ็ดคนนั่น คนคนคนจีนที่ว่าเป็นผู้เฒ่าหกคนเนาะหันมีแต่คนไทย บัดเพิ่นแล่นไปก็บ่ได้เอิ้นกันเด้พี่น้อง เออ คนอันคนอันอันจีนผู้เฒ่าหันเพิ่นก็เดียวแรกๆเพิ่นเพิ่นแล่นกันเว้ากันสิเป็นหยัง มันพากันแล่นอีหยังเพิ่นก็สิว่าจังซี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็พากันแล่นเด้จ้ะสาวหนองคายกันว่าเอ้าเพิ่นคือแล่นอีหยังล่ะว่าซั่นเอิ้นหมู่น่ะไปซะแม่เพิ่นพาแล่นกันบัดนี้มีผู้ชายผู้หนึงอันมาแม่ซะแม่เจ้าสิอยู่หั่นให้ถูกจับติว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะสาวหนองคายก็ได้อันบัดไปออกออกจากเฮาน่ะพี่น้องมันเป็นเฮาเนาะเพิ่นกลางอันอันนี่จ้ะพี่น้องนี่เพิ่นกลางจังซี่ยาวๆจังซี่ล่ะพี่น้องนี่อ่าเพิ่นกลางจังซี่ล่ะให้อยู่ให้ลอกทางในเนาะให้ลอกหอมทางในจ้ะ อ่าบัดนี้สาวหนองคายนั่นออกรุ่นหมู่เด้อพี่น้องออกจากเฮาน่ะรุ่นหมู่อันหมู่อัน <coughs> ผู้อัน หมู่บ้านเดียวกันหั่นก็ไปจักตอนใดสาวหนองคายก็บ่ทันหมู่เนาะพี่น้องฮู้บ่มันเป็นหยังคือไปบ่ทันหมู่ <laughs> ถ้าน้องหัวจะเถอะ ก้าวขาบ่ออกพี่น้อง เออขานี่สาวสาวหนองคายนี่ขาแข็งหมดจ้ะ ว่ามันก้าวนี่ก้าวก้าวขามันคืบเดียวก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าที่ว่าเฒ่าๆผู้เพิ่นมาถูกต้องกันเพิ่นก็ยังไปไปเร็วกว่าสาวหนองคายสาวหนองคายไปรุ่นหมู่ออกจากเฮานะพี่น้อง กว่าสาวหนองคายสิออกจากเฮาหมู่เขาขึ้นเขาไปแล้ว เออ ขึ้นเขาไปแล้วแม่พี่น้อง สาวหนองคายเฮ็ดจังไดก็บ่ออก อะมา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 ซั่นเขาเลยแล่นนำก้นกันยายๆสาวหนองคายอยู่โหลหมู่ผู้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบปี สาวหนองคายยังบ่ทันเพิ่นแม่พี่น้องบัดนี้โอ้ย อ่าเจ้าของก็สิซอกเพราะเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยพ้อเนาะหัวหัวใจนี่ว่ามันเต้น โอ้ย ขานี่ก้าวบ่ออก สาวหนองคายก็สาวหนองคายกัน อันมีผู้หนึงมาดึงเอาแขนสาวหนองคายมาท่าแม่เจ้าคือเป็นหยังคือซ่าแท้ว่าซั่นว่า อ่าอัน มีอัน รองหัวหน้าเพิ่นมาดึง เออ มาท่าแม่ว่าซั่นว่าโอ้ยข่อยอันก้าวขาบ่ออกว่าซั่น ข่อยสิเป็นลมว่าซั่นว่า อันอันเจ้าเห็นบ่พุ่น อัน ผู้อ้วนนั่นเจ็ดสิบแปดสิบโลเขายังอัน แล่นไปได้เจ้าผู้ซับนี่เจ้าก็ไปบ่ได้จ้ะโอ้ยข่อยเมื่อยข่อยสิเป็นลมว่าซั่นข่อยบ่เคยพ้อจังซี่มามามาว่าซั่นเจ้าอยากกลับบ้านติว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเว้าให้สาวหนองคายเนาะสาวหนองคายก็ อันก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยถอดเกิบก่อนว่าซั่นสาวหนองคายว่าพี่น้องข่อยถอดเกิบก่อนว่าซั่นว่า สาวหนองคายถอดเกิบออกพี่น้อง ถอดเกิบออก คลองน้ำ ผ่านอันน้ำเขาอันบูดน่ะหมดเลยพี่น้อง เขาเจ้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสาวหนองคายสิถ่ายเบิ่ง บ่ายโมงแล้วเขาเจ้าลงงานนะพี่น้องเขาเฮ็ดซุ่มเขาเจ้าอัน มาเฮ็ดอะไรใบเด้อ สามคันต่อขายกันซุมื้อซุมื้อนี่ นี่จ้ะ ผ่านฟาร์มสาวหนองคายเพิ่นไปแล้วสองคันนี่คันที่สาม อัน ไอ้ถอดถอดเกิบออกว่าเป็นสิบูทแหมพี่น้อง ถอดบูทออกไหม บูทอันบ่ถอดว่าเจ้าของเปียกถอดไอ้บูทออก ถึงถุงเท้าไหมพี่น้องถอดออกไหม แลน ก็ยังเป็นคือเก่าอยู่เพิ่นละลากดึงลากแขนสาวแขนน้องแขนหนองคายไป เออ แขนสาวหนองคายไปไหมพี่น้อง ไปละมู่เขาละไปขึ้นเขาขึ้นเลี้ยวเห็นพ่อพี่วีขึ้นไปแล้ว สาวหนองคายห่างจากหมู่ประมาณสองสามร้อยเมตรพุ่นละพี่น้องเพิ่นละว่ามาหนีมาหนีว่าซั่นผู้ไปบ่เป็นก็ไปบ่เป็นอยู่นำกันห้าคนพี่น้องขนาดเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสามสี่คนแม่พี่น้อง เพิ่นละว่าลบเข้าข้างบ้านน่ะเนาะ อ่ะก็สิมีฮอดปานนั้นบัดนี้ซุมผู้เฒ่าก็หนีมานำกันผู้เฒ่าห้าหกสิบเจ็ดสิบปีแม่พี่น้องไปยังไปน้ำเสืออยู่ พากันหัวขวนกันสาวหนองคายฮู้บ่ถอดบูทถุงเท้าก็บ่ได้ใส่ข้างบ้านเขาเจ้าข้างคลองน้ำค่ะมันเป็นคลองน้ำบ่กว้างเด้จ้ะข้างคลองน้ำตัวนั้นบ่มีน้ำน้ำไหลพอลิตรประมาณ สามสี่ วาล่ะพี่น้องย่างน้ำหิมหั่นมันเป็นพักมันว่าทั้งเทิงก็เป็นบ้านคน มีตั้งแต่แก้วพี่น้องคันเหยียบแม่นพอแห้งตายตีนบ่มีหม่องอยู่เออยองเอาเหยียบไปหั่นว่าซั่นบัดนี้อันผู้เฒ่าอันคนจีนก็ไปนำกันเด้พี่น้องไปนำกันเพิ่นอาจเพิ่นมาถูกต้องขนาดเพิ่นมาถูกต้องเพิ่นยังเห็นอันคนไทยหนีเพิ่นก็หนีนำกันแต่อยากมาอยากหัวพากันออกมาแล้วจังค่อยพาหัวกัน อันซุมนั้นไปอยู่ยอดเขาที่ลี่ยอดเขาสิล่ะพี่น้องเห็นบ่อันบ่แม่นต่ำๆเด้อจ้ะบ่แม่นยี่สิบ สามสิบเมตรติอันอันภูเขาแต่ลูกซ้ำนี่อันนี้คือสาวหนองคายทายไก่เนาะไก่ห่างกันประมาณอันห่างกันอยู่นี่ประมาณ สามสี่ โลพุ่นเด้พี่น้องทายอยู่นี่แต่ตีนตีนมันอยู่อันนี้ประมาณ เขาเจ้าขึ้นไปอยู่ทั้งเทิงพุ่นน่ะพี่น้อง เออ ขึ้นไปอยู่ทั้งเทิงพุ่นได้กันแม่นมาอีหลีหั่นอันก็บ่นี่ ดีแต่ว่าก็มาอีหลีอยู่แต่ว่าบ่เห็นพี่น้อง ซุมนั้นก็ขึ้นเทิงเขาสาวหนองคายก็อยู่ข้างคลองน้ำข้างบ้านคนล่ะ เงียบโดนประมาณครึ่งชั่วโมงก็เลยพากันออกมา ก็เลยพากันออกมาซุมนั้นก็ลงมาจากเขาซั่นหัวขวนกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอันซุ่มไปลี่หูไปไปลี่ใส่ลี่อยู่อันอ่า อีหยังอันอันที่ว่าคนจีนเขาเจ้าอันคนจีนทั้งคนเกาหลีเขาเจ้าอันฮวงจุ้ยไหมพี่น้อง อันอันอันที่ว่านั่นไอ เพิ่นตุยตุยแล้วก็ไปฝังไว้ก็เป็นเฮ็ดอันนั้นเขาเอิ้นอิหยังเฮือสาวหนองคายก็ลืมสิออกก็บ่ออกคาอยู่ปากจุลูอยู่ นั่นล่ะทั้งนี้เขาเจ้าก็ไปฝังซั่นล่ะอยู่เทิงตีนเทิงอันยอดเขาเพิ่นไว้พี่น้อง ไอ้เพิ่นว่าจักแม่นหยังเพิ่นว่าพากันหัวขวนกันแตกโคบโคบลงมากันแม่นไฟดูดแม่นตาย หนีไปคนละทิศคนละข้างเหยียบสาสายไฟไปทั่วกันสายไฟหัวดูดแม่นมันตุยเพิ่นว่าบ่รู้หยังไปอย่างเดียวพากไปไปอย่างเดียวว่าซั่นสาวหนองคายก็ โอ้ยบัดนี้มาคิดพ้อเจ้าของย่างหม่องย่างไปไหมพี่น้องมีแต่แก้วกระจกแก้วเขาเจ้าคางถิ่มลงห้วยลงห้องแม่พี่น้อง เต็มอยู่ โอ้ยบุญบาปบ่เป็นอีหยัง อามาแล้วพักก็หัวขวนกันก็เลยว่า อันอันเล่นว่าเว้าภาษาเกาหลีหัวหน้ากันว่ายายเจ้าไปนำเฮ็ดหยังเจ้าหนีเฮ็ดหยังอันว่าซั่นเพิ่นมาถูกต้องเด้พี่น้อง เอาเพิ่นว่าเห็นอันเห็นอันซุ่มอันตุเจ้าอันหนีแล่นก็แล่นนำตัวเพิ่นว่า เออหัวขวนกันเด้มันนี่ มื้อนั้นพี่น้องเฮ็ดงานหั่นบ่เป็นอันเฮ็ด ตานี่ลอกแลกไปลอกแลกไปลอกแลกมาฮู้บ่พี่น้อง บัดสุดท้ายยามมื้อแลง มาเฉลย ตัวกัน เออ โอ้ยถึกหน้าว่าสั่นตัวกัน อันมันมีหัวหน้าเนาะกับอันคนที่เอาครับ หัวอาหารอันโอนนี่หัวอาหารว่าสั่นมาเอาอาหารนั่นล่ะจ้ะ ไปแล้วเพิ่นทำท่าซื่อๆ ตุเจ้าแล่นหยังข่อยก็ยังเอิ้นอย่าไปอย่าไปอย่าไปมันสิฟังกันอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ยังบอกว่าตัวตัวมันบ่แม่นล่ะก็ว่าเขาตัวอีกเด้จะบ่อยากกันตรงนี้ เพราะว่าเขานั่งเขาก็ว่าเขาว่าไปไสได้พี่น้องเขานั่งอยู่เทิงรถอ่ะสามคนผู้ชายนะแต่อยากหัวอยากหัวยังว่า โอ้ยว่าซั่นเฮ็ดให้ตาย สาวหนองคายล่ะสิอันอันไอ้ไปก้นหมู่พี่น้องแล่นบ่ออกมึงดู ยังหนุ่มยังแน่นยังแล่นบ่สู้ผู้เฒ่าหั้นนะคิดว่าไปบ่เป็นเลยจ้ะเอาจ้ะพี่น้อง สาวหนองคายก็จบคลิปเก็ตไว้เพียงที่ อี พี เจ็ดเด้อจ้ะพี่น้องตัวนี้อ่ะขอจบคลิปไว้เพียงนี้ต่ออีที่ อี พี แปดเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง